สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในวันนี้นั้นก็จะเป็นวันที่ใกล้ครบรอบในการเสียชีวิตของคุณพ่อกุหลาบกฤษณวณิช ซึ่งจะถึงในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ แน่นอนครับ พวกเราในฐานะลูกทุกคนในฐานะตัวผมคือหลานของท่าน ยังมีการเสียอกเสียใจอยู่ในลึกๆของหัวใจ เป็นฝันร้ายที่ยาวนานที่สุดของผม เพราะว่าโดย โดยตัวของท่านของคุณพ่อกุหลาบแล้วเนี่ย ท่านเป็นคนที่แข็งแรง เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง เป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย ไม่คิดว่าแกจะล้มป่วยด้วย เพราะว่ามีการตรวจสุขภาพของท่านมาทุกๆปี ก็ไม่มีโรคร้ายหรือว่าไม่มีในส่วนของตัวการติดเชื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่พอมาปีนี้มันไม่เหมือนปีก่อนๆนะครับ อย่างที่ผมได้ทำการแจ้งนะครับ ในณวันฌาปนกิจศพว่าช่วงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น เราได้นำ อ่า เราได้นำคุณพ่อกุหลาบกฤษณวณิชไปตรวจสภา ตรวจสุขภาพ ณ ที่โรงพยาบาล ผลก็ปรากฏว่าท่านมีเชื้อมะเร็งอยู่ที่ปอดนะครับ เป็นจุดหลายจุดอยู่นะครับ เป็นฝ้าหลายจุดอยู่ เราก็ตอนนั้นเองก็ภาวนาว่ามันอาจจะเป็นแค่เชื้อแบคทีเรียอย่างอื่น แต่ในใจลึกๆของผมแล้วเนี่ย โดย โดย โดยตัวของผมเองเนี่ย คุณพ่อแท้ๆของผมเนี่ย ก็เป็นมะเร็งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ก็เคยมีประสบการณ์หรือว่ามีการพูดคุยกับหมอใน ในส่วนของตรงนี้มาบ้างแล้ว ซึ่งพอมาเกิดเคสกับคุณพ่อกุหลาบกฤษณวณิชหรือคุณตาของผมเนี่ย ในใจลึกๆก็คิดเหมือนกันว่าแน่นอนไม่น่าจะหนีพ้นมะเร็ง แต่ว่าเราก็มีการภาวนา ว่าไม่อยากจะให้มันเป็นตัวตัวนี้ อยากจะให้มันเป็นอย่างอื่นมากกว่า เพราะว่าอย่างอื่นนั้นมีโอกาสทางรักษาได้ แต่ในส่วนของตัวนี้นั้นมะเร็งนั้น ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าโอกาสที่มันจะรักษาแล้วหายนั้น เป็นโอกาสที่ยากมาก โดยเฉพาะกับคนที่มีอายุที่สูงอย่างคุณพ่อกุหลาบนั้น อายุท่านหก อ่า ขอโทษที อายุของท่านคือ แปดสิบสาม ปี ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่สูงแล้ว การรักษานั้นก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ ยกเว้นตามอาการอย่างเดียว จนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั้น คุณพ่อก็ได้จากพวกเราไป อย่างที่เรียนแจ้งครับว่ามันคือฝันร้ายยาวนานมาก นานที่สุด นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ บ้านจากที่มีเสียงโทรทัศน์ มีเสียงถามไถ่อยู่ตลอดว่า เอ้ย เอ็งกินข้าวยัง พ่อฝากซื้ออันนี้หน่อย พ่ออยากกินอันนี้ ปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้วนะครับ มันไม่มีเลย เราเสียใจ และผมเองก็เสียใจ นึกถึงทุกทุกคราว่ามัน มันเป็นฝันร้ายหรือเปล่า มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ความจริงหรือเปล่า อยากจะตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะกลับไปในวันที่มีท่านอยู่เหมือนเดิม แต่แน่นอนว่าคนเรานั้นมันหนีไม่พ้นการเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งเป็นอะไรที่แน่นอนมากนะครับ ต้องเจอกันทุกคน จะเร็วจะช้า ก็ขึ้นอยู่กับตัวปัจเจกของบุคคล แต่มันก็อย่างที่บอกครับว่ามันไม่สามารถที่จะทำใจได้หรือทำใจได้ยากนะครับ ในการสูญเสียของบุพการีที่ไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวที่รัก หลาน บุคคลรอบข้าง ญาติสนิทมิตรสหายทุกคนรักท่านหมด เสียดาย กับการสูญเสียบุคคลสำคัญคนนี้ไปนะฮะ แต่ว่าแน่นอนว่าเราเองก็ต้องทำใจ แล้วก็เวลานั้นก็จะเป็นตัวทำให้เรานั้นมีจิตใจที่ดีขึ้นกว่าทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ก็ ถ้า ดวงวิญญาณของคุณพ่อกุหลาบกฤษณวณิชนั้น รับรู้ด้วยญาณวิถีใด ก็แล้วแต่ ก็อยากจะให้พ่อรับรู้ว่า ขอให้พ่อ ไปดี ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ไม่ต้องห่วงลูก ไม่ต้องห่วงหลาน ทุกคนนั้นดูแลตัวเองได้ ทุกคนนั้นโตแล้ว เกิดชาติหน้า หรือชาติหน้ามีจริง ตัวผมเองนั้น หรือลูกๆทุกคน ก็ขอให้ ได้เกิดมา เป็น พ่อลูก เป็นตาของผม เป็นปู่ของหลานๆอีกหลายๆคน ตลอดไป ในวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนนั้น ร่วมจิตร่วมใจ ส่งดวงวิญญาณของท่าน ไปในภพภูมิที่ดีขึ้น นะฮะเพราะว่าในความเชื่อของคนโบราณโบราณแล้ว หรือว่าผมเองก็ยังเชื่ออยู่นั้นว่า ในวันที่หนึ่งร้อย ดวงวิญญาณจะเดินทางไปสู่ สัมปรายภพ นะฮะหรือไปเดินทางไปสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะการ เวียนว่ายตายเกิดหรือว่าการใช้เวรใช้กรรมในขณะที่เขามีชีวิตอยู่นั้นต่อไปอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของบุคคล นะครับแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกก็คือเรามีความเชื่ออย่างนั้น ก็ อย่างไรก็ดีนั้นบุคคลคนนี้ ก็จะอยู่ในความทรงจำของลูกๆทุกคนตลอดไป ในวันนี้ ก็ขอ จากลา กันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ